สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมระบบโซลาร์เซลล์หมุนตามแสง 1 แกนพร้อมตัวชาร์จแบตเตอรี่ กับโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับวงจรควบคุมของเราที่ทำในที่นี้ครับผมเราสามารถที่จะเอาวงจรควบคุมนะครับที่เราทำเนี่ยไปติดกับตัวโครงของโซลาร์เซลล์แบบหมุนตามแสง 1 แกนได้นะครับสำหรับ ตัววงจรนี้นะครับทางผู้ใช้งานนะครับสามารถที่จะทำโครงไม่ว่า โครงให้มันใหญ่หรือว่ามันเล็กตามขนาดของตัว นะครับโซลาร์เซลล์ได้โดยไม่จำกัดนะครับ โดยที่นะครับโดยใช้บอร์ดควบคุมตรงส่วนนี้เอาไว้สำหรับในการควบคุมมอเตอร์นะครับ ให้หมุนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้เกิดการหมุนไปตามแสงนั่นเองนะครับสำหรับวงจรควบคุมของเรานะครับ ในที่นี้เราใช้ Arduino Uno นะครับ เป็นตัวควบคุมหลักนะครับ โดยใช้ชิปนะครับ Atmega 328P ในการประมวลผลหลักนะครับทำงานโดยนะครับการเขียนโปรแกรมภาษา C burn เข้าไปในตัว IC นะครับเพื่อให้มันนะครับทำงานตาม source code ที่เราต้องการนะครับสำหรับตัวขับมอเตอร์นะครับ ในที่นี้เราใช้ เป็นบอร์ดรีเลย์นะครับขนาด 1 Channel 2 ตัวนะครับ มาต่อแบบ Full Bridge นะครับ เพื่อทำให้นะครับมอเตอร์นั้นเกิดการกลับขั้วไปมาได้ ตามลักษณะของการส่องสว่างของแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ และอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของวงจรนะครับชาร์จแบต นะครับ ซึ่งวงจรชาร์จแบตของเรานะครับก็จะไปรับไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์นะครับ โดยขารับไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ก็คือจะอยู่ด้านที่ใกล้ไดโอดตัวนี้นะครับ โดยโซลาร์เซลล์นะมีไฟตั้งแต่ 18 จนถึง 42 โวลต์นะครับ สามารถรับได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีไฟออกอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์ทางขั้วนี้ เราสามารถนำไฟที่ออกจากนี้นะครับ ไปเชื่อมต่อกับตัว controller ก็ได้ หรือว่าเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่แล้วแบ่งไฟให้กับตัว controller ก็ได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับตัวเซ็นเซอร์ที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ แบบ LDR ตรงส่วนนี้ขนาด 5 ตัวนะครับ เอาไว้สำหรับในการจับแสงพระอาทิตย์นะครับว่ามุมไหนมีค่ามากที่สุดนะครับ โดยหลักการของมันนะครับก็จะเป็นวงจร LDR แบบ 5 ตัวนะครับ ต่อกันแบบ parallel นะครับ โดยที่การจัดวางนะครับ จัดวางโดยใช้นะครับอาศัยส่วนโค้งของตัวท่อ PVC ตรงส่วนนี้นะครับ เมื่อมีแสงพระอาทิตย์มาตกกระทบนะครับทำให้ นะครับ LDR แต่ละตัวนั้นรับแสงไม่เท่ากันนะครับ โดยตัวซอฟต์แวร์ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ก็จะทำการอ่านค่าของ LDR แต่ละตัวโดยเลือกเอา LDR ที่มีค่าแสงส่องสว่างมากที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่า LDR ตัวไหนนะครับ มีค่าความต้านทานต่ำสุด หรือว่าแสงมากที่สุดนั้นนะครับ ก็จะทำให้ตัว controller นี้นะครับ สามารถอ่านค่าแรงดันที่ตกคร่อมที่ตัว LDR ได้นะครับ โดยใน LDR นะครับ ก็จะมีในส่วนของตัว resistor นะครับต่อ pull up อยู่กับไฟ 5 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดว่า LDR ตัวไหนนะครับ มีแสงตกกระทบมากที่สุด ก็จะทำให้ค่าแรงดันตกคร่อม LDR ตัวนั้นนะครับ มีค่าน้อยสุดนะครับทำให้ตัว controller ของเราซึ่งต่อ กับ A to D นะครับของส่วน A to D ในส่วน Arduino Uno ของเรานะครับทำหน้าที่ในการอ่านค่าแรงดันที่ต่ำที่สุด เมื่อค่าแรงดันต่ำสุดนั้นแสดงว่า LDR ตัวนั้นมีค่าแสงสูงสุดนั่นเอง ก็จะทำการประมวลผลให้นะครับมอเตอร์สั่งให้มอเตอร์นะครับทำการหมุนไปหาแสงมากที่สุด ขณะที่มอเตอร์นั้นหมุนหาแสงนะครับก็จะทำให้ VR ตัวนี้ก็คือตัว VR หรือว่า Variator Resistor นะครับหรือว่าค่า resistor เปลี่ยนค่าได้ตามการหมุนนะครับ หมุนไปด้วยนะครับ ฉะนั้นข้างหนึ่งของโซลาร์เซลล์ก็ต้องต่อกับมอเตอร์เพื่อให้มันหมุนนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งของตัว L ของตัว R VR ตัวนี้นะก็ต่ออีกข้างหนึ่งของตัวโซลาร์เซลล์เพื่อรับการหมุนของตัวโซลาร์เซลล์ขณะที่โซลาร์เซลล์หมุนไปเรื่อยๆนะครับ สมมุติว่านะครับเราหมุน VR นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดเองโดยอัตโนมัตินะครับ นั่นหมายความว่าถึงจุดที่นะครับโซลาร์เซลล์ตามแสงอาทิตย์นั้นหยุดแล้วนั่นเอง หรือว่าถึงจุดที่มีค่าแสงมากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแค่ต่อไฟ 12 โวลต์เข้าบอร์ด controller นะครับ ไฟนี้อาจจะเอามาจากแบตเตอรี่หรือโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยงมอเตอร์นะครับ แยกจากกัน หรือว่าจะต่อพ่วงกับแบตเตอรี่ก็ได้นะเกิดในกรณีที่ว่าแบตเตอรี่มีขนาดใหญ่มากพอที่จะรับการกินกระแสของมอเตอร์ของเราได้นั่นเองนะครับ ขณะที่ใช้งานนะครับ เราไม่จำเป็นต้องต่อสาย USB ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำการ calibrate ก็ควรที่จะต่อสาย USB เพื่อดูค่าการทำงานของตัว controller นั่นเอง เมื่อเราป้อนไฟแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตัว controller นะก็จะมีไฟกระพริบสีแดงตรงนี้อยู่นั่นหมายความว่าตัวระบบพร้อมที่จะใช้งานแล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถนำตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เข้าไปติดกับข้างๆกับแผงโซลาร์เซลล์หรือตรงไหนก็ได้นะครับ ที่สายมันถึงหรือว่าต่อสายเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ ที่รับแสงได้อย่างสะดวกโดยที่ไม่มีอะไรมาบังนะครับ ตัว LDR ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการรับแสงพระอาทิตย์ในแต่ละมุมองศาที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ สำหรับการทดสอบการทำงานเบื้องต้นนะครับ เราอาจจะอาศัย นะครับ ไฟฉายสักอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเข้าไฟฉายแป๊บหนึ่งเนาะ นะฮะเราเอาไฟฉายสักอันหนึ่งนะครับ มาส่อง ถ้าเกิดมาส่องปุ๊บนะครับ แล้วเราลองหมุน VR นะครับ ไปเรื่อยๆ จนมอเตอร์เกิดการหยุดนั่นแสดงว่าระบบใช้งานได้ หรือจะดูอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าเราเปิดที่ terminal ของตัว Arduino Uno นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดขึ้นมาแล้วปุ๊บ ก็จะเห็นตัว Arduino ของเรานะครับทำการส่งค่า ออกมา ซึ่งค่าที่เราส่งออกมานั้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ LDR ที่มีค่า maximum หรือว่าค่าแสงสูงสุดในที่นี้ก็คือตัวที่ 3 นะครับ แล้วก็ตัว VR ก็คือค่าความต้านทานของตัว VR นะครับ มีค่าสูงสุด 1023 ต่ำสุดคือ 0 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไฟฉายนะครับไปฉาย นะครับที่ LDR ต่างๆกันครับ ก็จะทำให้ค่า maximum ของแสงตัวนี้เปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวที่ 3 นะครับ ตัวที่ 2 ตัวที่ 1 นะครับ เลื่อยไปเลยนะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้ระบบสามารถใช้งานได้เป็นปกติ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดไม่ต่อกับ terminal ก็ได้นะครับ เราอาจจะเปลี่ยน นะครับ มุมของ LDR มุมของไฟฉายที่ส่องกระทบ LDR ไปเรื่อยๆ แล้วทำการหมุน VR ตัวนี้นะครับ จนกว่ามอเตอร์จะหยุด นะช้าๆนะครับมอเตอร์หยุดพอมอเตอร์หยุดนั่นแสดงว่าตัวโซลาร์เซลล์นั้นหันไปหาแสงที่สว่างมากที่สุดแล้วนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ ครับผมนี่คือระบบควบคุมในส่วนของโซลาร์เซลล์หมุนตามแสงพร้อมมอเตอร์นะครับครบชุดเอาไปใส่กับตัวโครงโซลาร์เซลล์ได้อย่างง่ายดายนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ